ก็สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นการทำงานอีกวันหนึ่งนะครับ ขนำ ไม้ไผ่นะครับ เราไปดูกันเลยนะครับ เช้านี้ที่หมอชิดนะไม่ใช่ครับ ที่เจเหลง
ตัดทิ้งวะตัดหัวนะ
อลังการใหญ่โตมโหฬารครับ ยิ่งกว่าภูเขา
พอตัดหัว
ตังโงะ
ไม้เหลือเยอะแยะตัดหัวที่มันคดออก ที่มันรุดไปเยอะตัดหัวใช่ไหม ตัดหัวที่มันคดออกนี่ผม
ครับ
หาตัดหัวนั่นทิ้งที
รัดหัวยังน้ำมัน
ตัดหัวที่มันคดๆออกที
ได้เลยครับ
ตัดไปสักนู่นน่ะข้อที่มันคดๆอ่ะ
ที่ส่วนแล้วก็มันแบ่งครึ่งนะ